ตอนนั้นไปกินข้าวพนักงานสั่งเช็คบิล ขอดูใบเสร็จหน่อยค่ะ ผมยื่น
อะไรนะครับ ขอดูใบเสร็จ
ขอดูใบเสร็จผมแล้วครับ
อันนั้นใบเสร็จ
อ๋อ
เสือที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร เสือ SuperThai
สวัสดีครับ พวกเรา SuperThai อันดับแรกขออนุญาตพูดตรงนี้เลยว่าซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเรา Run the Show ตอนนี้ครบ 1 ล้านวิว
ดีใจมาก ๆ ครับ ก็ขอบคุณ CUBBIES ทุกคนแล้วก็คนที่ผ่านมาดูมาเห็น Run the Show ของพวกเรานะครับ ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนพวกเรา แล้วก็ช่วยกันปั่นยอดวิวเนาะแล้วทำให้น้องรัน 1 ล้านวิวไปแล้วตอนนี้
ต้องบอกว่าหลังเดบิวต์พวกเราดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความฝันแล้วเนาะมันเป็นเหมือนก้าวแรกที่ได้มาทำใน part ศิลปิน ใน part นักร้อง ใน part ไอดอลซึ่งก็เป็นเหมือน step ที่พวกเราแบบเริ่มต้นกันแล้ว หลังจากนี้ก็สู้เต็มที่ครับ
เสริมอีกนิดนึงครับก็คือพวกเราอ่ะจริง ๆ ตอนที่ปล่อยเพลงนี้ออกมา พวกเรามีความกังวลเล็กน้อย เพราะว่าเพลงนี้เราทำมาแบบค่อนข้างแปลกใหม่และค่อนข้างจะฉีกเราก็กลัวว่าแบบอุ้ยคนจะเข้าถึงไหมจะชอบไหมกับความแปลกตรงนี้ของเรา แต่ว่าพอเห็นผลลัพธ์แบบนี้แล้วแบบ
ชื่นใจ
พวกเราชื่นใจมาก แล้วก็แบบขอบคุณที่ทุกคนพร้อมแปลกไปกับพวกเรานะครับ เสือของผมนะครับ จะเป็นสีนี้เลยครับ
สีอะไรฮะ
สีฟ้ามีหนวดอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็
มีหูด้วยไหมมีหูแมว
มีหูเติมหูให้หน่อย
เติมหู
แล้วเป็นตาแบ๊วฮะ
อ๋อฮะ
อมยิ้มนิดหน่อย
เสื้อบ้านไหนเนี่ย
ผมเป็น fighter ครับ ผมเป็นเสือนักสู้ สู้เสียงในหัวตัวเองครับ ผมเป็น fighter ผมให้เสือตัวนี้เป็นเสือแห่งการต่อสู้ สู้กับทุกๆ สิ่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ตาม รู้สึกว่าอยากให้เสือของผมเป็นตัวแทนของความกล้าที่จะเดินตามความฝันครับ
ในส่วนของเสือผมนั้น จะเป็นเสือที่ค่อนข้าง cool เสียงผมก็เลยจะเป็นอย่างนี้ครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร เสือ SuperThai
ในส่วนของพีนัทนะครับ ก็เป็นเสือหล่อเท่เป็นตัวแทนของความ visual อะไรอย่างเงี้ยก็ขายหล่อเป็นส่วนมากไม่ได้แบบมาตลกเหมือนเพื่อนๆเราออกแนวจริงจังนิดนึง
จริงจังจังกันปะ
ออกแนวจริงจัง
เสือที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
โอ้ยโทษ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะท่าเต้นโดยรวมทั้งหมดของเพลงเนี่ยเป็น choreograph จากทางจีนนะครับผมแต่ว่ามันจะมีท่าตอนท้ายไม่รู้ว่าโดนเส้นท่านี้หรือเปล่าแต่ว่าท่าตอน part สุดท้ายเนี่ยจะเป็นภาพที่พวกเราเป็นคนช่วยกันคิดใช่ครับหลักๆจะเป็นผมกับธาดาแล้วก็มีน้องๆช่วยกันสร้างสรรค์ไอเดียโยนเข้ามาซึ่งมันก็เลยประกอบกันกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นดึงดาว
ดึงดาว
เฮลิคอปเตอร์
ตามมอไซค์
สตาร์ทมอไซ ค์
โตคล
โตขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยคือมันจะมีความเป็นไทยสไตล์ครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจอยากจะใส่กิมมิคความเป็นไทยเอาไว้ในทุกๆเพลงของพวกเราเท่าที่เราจะทำได้เนาะเพลงแรกเราใส่ไปในดนตรีแล้วเพลงนี้เราก็เลยมาใส่ในท่าเต้นก็เป็นตัวเองมากๆในการเต้น
ื น
part สุดท้ายเนาะสนุกมากๆโดนเส้นมากๆครับผมก็ขอบคุณ choreograph ด้วยเนาะที่ให้โอกาสพวกเราได้คิดท่าเต้นตรงนี้แล้วก็มีส่วนร่วมกับเพลงนี้ครับผม อยากได้แบบดีๆไหม
แล้วแต่คุณสิ
จุดเด่นนะจุดเด่นจุดเด่นอะไรก็ได้ที่เป็นจุดเด่น
อ๋อจุดเด่นจุดเด่นจุดเด่น อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องสันกรามครับคม <laughs> ชี้อะไรมาพูดหมด จุดเด่นเลยคือ เสียงครับ vocal คือนินจาเป็น
กล้าม
main vocal ของพวกเราอยู่แล้วซึ่ง high note เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโน้ตไหนแต่ถึงหมดในคีย์บอร์ดเนี้ยกดไปยันตัวสุดท้าย ก็คือถึง
ใช่
นอกจากนั้นยังมีความโดดเด่นทางด้านของ
พละกำลัง
นี่ bicep นี่กล้ามนะครับผมว่าเป็น
ตอนนั้นไปกินข้าวพนักงานสั่งเช็คบิลขอดูใบเสร็จหน่อยค่ะผมยืนดู
อะไรนะครับขอดู bicep เหรอ
ขอดูใบเสร็จผมแล้วครับ
อันนั้น bicep
อ๋อ พี่ธดาในเพลงนี้เราได้เห็นในเรื่องของการทำงานของเขาก็คือการ choreograph พร้อมกับพี่ PLENGTHAI ด้วยแล้วก็เราได้เห็นมุมที่ จริงๆเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วกันนั่นก็คือการแรป ของพี่ธดาที่มันค่อนข้างจะพ่นไฟในเพลงนี้ตั้งแต่หัวจดท้ายเพลงเลยแล้วก็ใช้คำว่าอะไรอะ process ในการทำงานครั้งนี้พี่ธดามีส่วนเกี่ยวข้องใช้คำว่าสำคัญมากๆที่ทำให้เพลงนี้ออกมาเป็นโชว์ที่ดีได้ด้วยเช่นกันครับผม
ให้พี่ทัศน์หันหน้าไปฝั่งนี่หันข้าง
รู้เลย ไม่ต้องหันไปก็รู้จะพูดว่าอะไร
นี่
จมูกเป็นสันเป็นคม ทรงผมที่มันดูยุ่งยาก คนที่หล่อเซ็กซี่ขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ
น้ำผึ้งมะนาวไหมน้ำผึ้งมะนาวไหม
จุดเด่นของพี่ PLENGTHAI ก็คงเป็นความ เป็น ไอ้เต้า ไอ้เต้าอบอุ่นอะ เขาเรียกว่าไงล่ะคือผมรู้สึกว่าพี่ไทยอะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆผมรู้สึกว่าพี่เพลงเป็น
อบอุ่น
type
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็น
type ไมโครเวฟ
ใช่ type ไมโครเวฟใช่ก็คือ
เตาปฏิกรณ์ใดๆ
เขาเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็แบบหวังพึ่งได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่หวังจะดีกว่าแต่ว่าไม่หวังจะดีกว่า
ไม่หวังจะดีกว่า
อันนี้คือจุดเด่น
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ข้อแรกคือคนที่ตลกที่สุด
หนึ่งสองสาม เอาผมทำจริงด้วย ผมรู้สึกว่าทุกคน
ตลกหมด
คนละแบบอะใช่พออยู่ด้วยกันมันเป็นอย่างนี้อะพี่
มันแล้วแต่ แล้วแต่จังหวะ
ต้องบอกว่าเป็นนินจาหล่อหลอม
แต่ละคนโดดเด่นแต่ละวัน
ใช่ครับ
ตอนแรกๆอ่ะจะเป็นนินจาคนเดียว แล้วมันเริ่มไฟลามทุ่งมาเรื่อย
ใช่
หลังๆทุกคนโดดเด่น
คนที่เต้นเก่งที่สุดหนึ่งสองสาม เราไม่ให้เขาชมเลยนะ
อ๋อไม่ผมทะลุไปด้านหลังครับ ผมไม่อยากเอี้ยวตัว
อ๋อ
ก็เลยทะลุไปด้านหลัง
คนที่นอนเยอะที่สุด
โอ้
หนึ่งสองสาม
ชี้ไม่ออกเลยอะไม่มีใครนอนน้อย นอนน้อยทุกคน
อันนั้นแหวนติดแหวนติดแหวนติด
เฮ้ย
แหวนติด
นอนเยอะที่สุดเหรอ
คนนอนเยอะนะพี่เวลาขึ้นรถตู้คือบล็อกทุกคนเลย
อุ้ยนอนหลับกันหนอนในรถตู้นอนหลับเลยอุ้ยนอนหลับเหรอ
อันนี้ไม่นอนหลับไม่ลง
อยู่คนเดียวเลยวะ
คนที่กินเยอะที่สุด
โอ้
หนึ่งสองสาม
เพราะเขาคือที่สุดยังไงครับ
อันนี้ อันนี้ผมกินเยอะจริงๆแต่ก็
กินเยอะจริงๆ
คือเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์
ทุกคนเข้าหมวดของหวานกันแล้ว
ส่วนอันนี้คือเก็บตกทุกอย่าง
ใช่สำหรับใครๆนะครับที่ เกิดปัญหากินแล้วแบบว่ากลัวโดนปรับกินไม่หมด สามารถเรียกนินจาไปช่วยได้
ฮอตไลน์นินจา
คนที่ขี้ลืมที่สุดหนึ่งสองสาม
พี่เอาจริงป่ะเขาเป็น perfectionist เขาเตือนทุกคนตลอดว่าอย่าลืมนู่นอย่าลืมนี่แต่เขาลืมของตัวเองไว้ตลอดโทรศัพท์ลืมไว้ห้องน้ำ3-4 รอบแล้ว
ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ได้ไหมว่าเราไปถ่ายงานกันที่ประเทศจีนค่อนข้างบ่อยสองครั้งบ่อยไหมวะ
บ่อย
บ่อยทั้งสองครั้ง
เราไป ทุกครั้งที่เราไป ทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศพี่ไทยจะเป็นคนบอกทุกคนว่า เฮ้ย เช็คของอย่าลืมของเช็คนู่นนี่โทรศัพท์สายส่งสายชาร์จ
พาสปอร์ตยังอะไรยัง
อยู่นู่นอยู่นั่นอยู่นี่ถึงสนามบินครั้งแรกที่ไปผมจำได้เลยปักกิ่ง แกเดินมาหาผม จ้ากระเป๋าเครื่องสำอางพี่หายว่ะรอบสองไปเฉิงตูกลับมา เดินมาหาผม
กระเป๋าใหญ่เลยคนนี้กระเป๋าใหญ่เลย
จ้าอย่าตกใจนะ อย่าเพิ่งบอกผู้จัดการด้วย พี่ลืมโทรศัพท์เครื่องใหญ่วะ
เครื่องใหญ่ไม่คือผมอ่ะจะเป็นคนเตือนคนอื่นจริง ๆ แต่ว่าพอถึงเวลาแบบว่า เราดูให้คนอื่นเสร็จเราลืมดูให้ตัวเอง
มา
หก
เซอร์ไพรส์ <coughs> มีได้จะโมดูได้เลยรู้ไว้เลยของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
We are SuperThai, you know.
Now it's time to glow 'cause we run the show.
ไม่ได้มาแค่คำเดียวจะทำให้รู้
Drop it,
Drop it.
Hit you with the flow.
Hey.
Do it shot ผมจะ
Show how we
shut the
Shut the
shut the city down.
Do the crush when we
1 6 7 go. ตื่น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  Shut the city down. ปุ่ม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 ยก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  ตุ้ม
และนี่ก็คือ
มึงเก็บทุกบีทเลย
Run the Show ธดามีอะไรอยากจะฝากถึงคับบี้ไหมครับ
Run the Show
Hello, Cubbies. We are SuperThai. First of all, I would like to say thank you so much for supporting us all along. And for the new fans, we are
SuperThai
SuperThai from Thailand, okay? We're a boy group. We consist of four people, PLENGTHAI, Ninja, Peanut, and TADALEE. So please support us, and thank you so much, Cubbies.
SuperThai เปิดแผง
สำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะครับ อย่าลืมมาฟังเพลง Run the Show ของพวกเรา SuperThai ได้ทุกๆ streaming platform เลยครับผม
และอย่าลืมมิวสิกวิดีโอเพียงแค่พิมพ์ว่า SuperThai Official นะครับ
นอกจากเพลงแล้วนะครับ เรายังมีคอนเทนต์อื่น ๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยเนาะรวมถึง challenge นะครับผมเรามี Dance Challenge นี่ Cap Run นะครับผมอยากให้ทุกคนไปเต้นแล้วก็ติด Hashtag นะครับ SuperThai_RunTheShow SuperThaiDebut แล้วก็ Cap Run Challenge ครับผม
โอ้ เป๊ะมาก